ก็ทักทายทุกท่านยามดึกนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังมีใครออนไลน์อยู่ไหมนะครับ โอเค ก็สวัสดีทุกท่านนะครับตามที่เคยรับปากกันไว้ว่า จะมา LIVE ให้ได้ทุกวันนะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุที่ตึกถล่มที่จตุจักรนะครับ ด้านหลังของผม นะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าชัชชาติก็ลงมาพื้นที่ด้วยนะครับผมเองก็ยังปฏิบัติหน้าที่ในการสนับสนุนภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตอยู่ซึ่งเรายังเชื่อว่าถ้าภายใน 72 ชั่วโมงเนี่ยเราเจอผู้รอดชีวิตได้เนี่ยก็จะ สามารถช่วยชีวิตเขาได้อยู่นะครับภายใน 72 ชั่วโมง นะครับ คุณใหญ่สุราชต้องปักธูปหนึ่งดอกที่ดินน้ำแดงกระหารกล่องขอให้คนที่อยู่ในตึก สถานถล่ม30 ชั้นเจอนำตัวออกมาได้สะดวกนะครับเมื่อวานก็มีการตอนก่อนนำออกมาร่างหนึ่งเนี่ยก็มีการ ให้ทีมที่กู้ภัยยกมือขอขมาได้นะครับก็ วันนี้ผมยังอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุอยู่นะครับก็ทำภารกิจดูแลเรื่องศูนย์โดรนแล้วก็เรื่องภารกิจค้นหานะครับช่วยชี้เป้าชี้จุดในการช่วยภารกิจให้กับ ผู้ประสบภัยนะครับมีทีมค้นหาใช้เครนสูงยกตัวแล้วก็ใช้โดรนบิน cover ซึ่งผมก็อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ70กว่ารายที่ยังอยู่ข้างในซึ่งเราก็ให้เวลาครับ72ชั่วโมงที่เราต้องทำงานแข่งกับเวลาตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเพราะว่าผ่านมา2วันแล้วอันนี้ก็เหลืออีกวันหนึ่งนะครับก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้บ่ายประมาณช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับก็จะครบ72ชั่วโมงวันนี้ก็เลยยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ วันนี้เลยมาพูดคุยกับทุกคน ก็ขอเตือนภัยนิดเดียวครับพอดีเมื่อวานนะครับมี ก็ทักทายทุกคนด้วยนะครับก็โอเคผมก็แค่จะมาเล่านะครับเพราะเคยบอกแล้วไว้แล้วว่าผมอยากจะเตือนภัยทุกท่านจริงๆให้รู้ทันมิจฉาชีพตอนนี้มิจฉาชีพเนี่ยเริ่มย้ายฐานที่มั่นไปที่ประเทศลาวนะครับ มีหลายเคสละที่เล่าให้ผมฟังว่าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยเป็นคนลาวมาหลอกรวมไปถึงที่ผมเช็คข้อมูลหลายๆอย่างก็บ่งชี้ไปที่ประเทศลาวนะครับแล้วคนลาวก็เริ่มโดนหลอกมีทั้ง โทรมาแจ้งผมด้วยมีทั้งให้ข้อมูลผมมาด้วยนะครับก็เลยทำให้รู้ว่ามิจฉาชีพเนี่ยไปอยู่ที่เมืองลาวนะครับดังนั้นสิ่งที่น่ากลัวพอมิจฉาชีพไปอยู่ที่เมืองลาวแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะครับที่มิจฉาชีพที่กัมพูชาเนี่ยที่พม่าเนี่ยเขาหลอกให้คนไทยนะครับมีทั้งหลอกแล้วก็มีทั้งคนไทยที่สมัครใจไปทำงานที่ แก๊งฐานที่มั่นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทำไมเขาต้องเอาคนไทยไปครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยจะพูดภาษาไทยได้เข้าใจภาษาไทยดีแล้วก็จะเข้าใจธรรมเนียมวัฒนธรรมของเรานะครับก็เลยพยายามจะเอาคนไทยเนี่ยไปหลอกคนไทยที่บ้านเขานะครับหมายถึงว่าเอาไปอยู่บ้านเขาแล้วก็โทรกลับมาหลอกคนที่บ้านเราหรือแม้กระทั่งปลอมเพจปลอมเฟซปลอม TikTok ชวนเราคุยต่างๆเหล่านี้ แต่ตอนนี้พอพม่าโดนทลายไปที่กัมพูชาก็ถูกเฝ้าระวังและถูกจับตามองเยอะมากนะครับทำให้ที่ลาวเนี่ยเริ่มมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกิดขึ้นโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ลาวเนี่ยน่ากลัวยังไงเพราะว่าเขาใช้คนลาวในการหลอกพวกเราครับใช้คนลาวในการให้ข้อมูลพวกเราเพราะว่าคนลาวกับคนไทยเนี่ยเหมือนบ้านพี่เมืองน้องกันเขาก็รู้วัฒนธรรมของเราเขาก็รู้ลักษณะนิสัยของเรา คือมีความแบบเข้าอกเข้าใจกันครับก็เลยทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ที่เมืองลาวเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้คนไทยก็ได้สามารถใช้คนลาวเนี่ยในการหลอกเราได้นะครับ มีเคสหนึ่งครับที่เพิ่งคุยกับผมเมื่อเช้าเลยนะครับ เล่ามาว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคือหนีออกมาจากสถานที่ที่ตั้งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้แล้วแล้วก็ทักข้อความมาว่าขอโทษนะครับคือใน TikTok นี่แหละครับคือทักข้อความมาเลยในน่าจะเป็นใน LINE นะครับทักข้อความมาว่าขอโทษด้วยนะครับที่ต้องหลอกคุณ ผมไม่ได้อยากทำจริงๆผมโดนหลอกว่าจะไปทำงานโรงแรมแต่พอไปแล้วปรากฏว่าเขาให้ทำเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่ง คนลาวอะไรเนี่ยเขาก็ผู้คนที่แจ้งข้อมูลผมคนนี้ก็เลยบอกว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอมีการ มาสารภาพผิดด้วยซึ่งเขาก็สงสารครับก็เลยมาเล่าให้ผมฟังก็คนลาวเขาให้ข้อมูลเหมือนว่าแบบ คือมาให้หลอกอ่ะมาให้หลอกคนไทยแต่เขาก็ไม่สบายใจนะเขาก็ไม่ได้มีความสุขที่จะได้หลอกพวกคนไทยเหมือนกัน แต่มุมนึงผมก็บอกเขาไปว่าจริงๆไม่น่าสงสารหรอกครับเพราะว่าที่เขาเครียดที่เขาต้องหนีออกมาเพราะเขาหลอกไม่ได้คือมุมนึงผมรู้สึกว่าการที่พวกเราออกมาเตือนภัยกันการที่พวกเรารู้ทันสามารถดูออกได้ว่า TikTok ไหนคือ TikTok ของมิจฉาชีพ TikTok ไหนคือการพูดจาแบบไหนการที่ชวนเราคุย feel แฟนชวนทักทายทุกวันสุดท้ายชวนเรา กดลิงก์ชวนเราไปลงทุนเพจนั้นเพจนี้นั่นคือมิจฉาชีพทำให้เขาหลอกคนได้ยากครับแล้วคนพวกนี้ก็จะท้อไปเองซึ่งอันนี้แหละครับผมรู้สึกว่าเราเริ่มสิ่งที่เราทำเริ่มเห็นผลละกับการที่ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนยากขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันจริงๆนะครับการที่พวกเรารู้ทันการที่เราไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพการที่ มิจฉาชีพมามุกไหนเราก็รู้นะครับส่งลิงก์มาเราก็รู้แล้วว่าลิงก์เนี่ยมิจฉาชีพแน่นอนการที่ พูดคุยดีๆเราถามว่าคุณมีเฟซไหมคุณ มีอินสตาแกรมไหมตอบไม่มีเรารู้แล้วว่าเป็นมิจฉาชีพแบบเนี้ยคือในไลฟ์ของผมที่ผ่านมาเนี่ยผมแนะนำวิธีไปหมดแล้วก็อยากให้พวกเรารู้ทันกันนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาพอดี ตอนนี้ผมอยู่ที่เกิดเหตุของตึกถล่มที่จตุจักรนะครับ ก็ยังอยู่ในภารกิจค้นหาและช่วยเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมก็อยากมาเตือนภัยด้วย เพราะผมรับปากว่าจะมาเตือนภัยทุกวันก็เลยโอเค ก่อนจะเที่ยงคืนจะหมดเวลาก็เลยขออนุญาตไลฟ์เตือนภัยทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ย้ายฐานที่มั่นนะครับ ที่กัมพูชาเนี่ยเขาโดนทลายไปแล้ว ก็ขยับไปอยู่ที่ประเทศลาว แล้วความน่ากลัวคือคนลาวกับคนไทยเนี่ยพี่น้องกันเขารู้ธรรมเนียมบ้านเราเขารู้วัฒนธรรมบ้านเราเป็นอย่างดี เขารู้ว่าพูดอย่างไรเราถึงจะเชื่อจะหว่านล้อมเราได้อย่างไร แล้วใช้ภาษาไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ คนลาวกับคนไทยเนี่ยแทบจะใช้ภาษาเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เขาถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกเราได้ ก็ไม่อยากให้เราไปหลงเชื่อนะครับ คนเราหลายคนก็เริ่มไม่สบายใจละที่ต้องมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ในบ้านเขา เพราะคนลาวที่โดนหลอกก็ติดต่อผมมาเหมือนกัน คือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยผมว่า ใช้ประเทศลาวเนี่ยอาจจะยากหน่อย เพราะคนลาวเองก็ยังมีจิตใจที่ดีนะครับ หลายๆคนผมรู้สึกว่าคือคนโซนประเทศบ้านเราเนี่ยประเทศไทยประเทศลาวเนี่ยเป็นคนจิตใจค่อนข้างช่วยแบบโอบอ้อมอารีพร้อมช่วยเหลือคนเชื่อคนง่ายนะครับ ก็เลยผมคิดว่าเขามีความรู้สึกผิดจริง ๆ แต่ก็ไม่อยากจะปักใจอย่างนั้น แต่ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้เราต้องช่วยกันให้รู้ทันมิจฉาชีพ รู้ว่ามิจฉาชีพมาไม้ไหน ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับ พอรู้ปุ๊บว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ ผมแนะนำครับ ด่าไปเลยครับ ว่าไปเลย ให้เขาเครียด หรือไม่ก็สอน เห็นบางคนส่งข้อความมาผมว่าสอน เทศนามิจฉาชีพไปก็มี เขาก็แบบขอโทษครับ เขาก็แบบคือรู้สึกดาวไปเลยก็มี เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่ถูกต้อง อย่าไปคุยเล่นกับเขานะครับ อย่าไปทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขาเป็นมิจฉาชีพมันเป็นอาชีพที่ดี ถ้าในตอนนี้มีมิจฉาชีพฟังอยู่ก็อยากให้รู้นะครับว่าอาชีพคุณมันแย่มากๆ มันทำให้คนอื่นตายทั้งเป็น เพราะฉะนั้นหยุดทำนะครับ หยุดทำสิ่งที่คุณแบบ หลอกคนอื่น หยุดอะไรต่างๆนะครับ แล้วคุณหลอกคนยากขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้คนรู้ทันคุณเยอะขึ้นมากๆ คนรู้วิธีของคุณมากๆนะครับ ก็ยิ่งคนที่ติดตามผมมาทุกวันนะผมเชื่อนะครับว่าท่านมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นมากๆเลยสำหรับบางคนไม่มั่นใจนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมสามารถส่งลิงก์มาให้ผมได้นะครับ ส่งข้อความให้ผมได้นะครับ ก็มี น่าจะคุณทีนะครับ บอกเอาผมมาอ้างด้วยนะครับ เจอมาวันนี้สดๆร้อนๆ คือมิจฉาชีพเนี่ยตอนนี้เขาก็จะอ้างว่าแบบตามเงินคืนได้นะ มีระบบสามารถ ดึงเงินคืนได้ให้เราไปเข้ากลุ่มอย่างนั้นอย่างนี้ พวกนี้มิจฉาชีพ 100% นะครับ การที่คุณจะได้เงินคืนเนี่ยไม่มีทางนะครับที่ ใครจะทำให้คุณผ่านออนไลน์ได้ คุณจะได้เงินคืนเนี่ยอย่างเดียวคือร้อยเวรที่คุณไปหาเขาที่สถานีตำรวจทำเรื่องให้คุณไปถึงชั้นศาล ดังนั้นคนเดียวที่จะทำให้คุณได้เงินคืนอ่ะคือร้อยเวรนะครับ ต้องทำเรื่องให้คุณไปถึงชั้นศาล แล้วคุณก็เอาเรื่องจากชั้นศาลนั้นอ่ะส่งไปที่ปปงนะครับ ว่าเป็นคำสั่งศาลแล้วว่าให้เฉลี่ยคืนทรัพย์กับคืนคุณ เพราะฉะนั้นคนที่คุณไม่เคยเจอหน้าหน่วยงานตำรวจที่ขึ้นฟีดมาว่าแบบจะตามเงินคืนให้นะ ลงทะเบียนเพื่อรับเงินคืนนะพวกนี้ไม่มีอยู่จริงใครที่คุณไม่เคยเจอหน้าเนี่ยคุณอย่าไปหลงเชื่อเลยนะครับมีแต่จะให้คุณโอนเงินเพิ่มจ่ายเงินเพิ่มเสียเงินเพิ่มบางคนโดนหลอกแล้วโดนหลอกซ้ำเพราะไปหลงเชื่อคนที่ไม่เคยเจอหน้า คนที่คุณควรเจอหน้าที่สุดคือร้อยเวรที่คุณแจ้งความไปแล้วคุณไปที่สถานีตำรวจคุณต้องเจอเขาสักครั้งครับถ้าคุณเจอเขาแล้วเนี่ยคุณจะปลอดภัยแล้วคุณก็จะมีโอกาสได้เงินคืนแต่ถ้าคุณไม่เคยเจอเลยเชื่อคนบนโลกออนไลน์ไม่มีทางได้เงินคืน นะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าใครไม่มั่นใจก็ส่งข้อความมาถามผมได้ผมยินดีตอบนะครับแต่อาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่า ผมทำหลายหน้าที่มากๆครับผมพยายามจะเป็นตำรวจให้ได้24ชั่วโมงพยายามจะช่วยทุกคนให้ได้มากที่สุดแต่ผมมีแค่คนเดียวแต่ก็ไม่ท้อครับก็อยากให้ทุกคนช่วยผมนะครับช่วยผมในการไม่ว่าจะกดติดตามในการกดแชร์นะครับแชร์คลิปย้อนหลังหรือถ้าใครที่เข้าใจแล้วใครที่รู้ทันมิจฉาชีพแล้วก็อยากให้ช่วยแนะนำนะครับช่วยบอกต่อหลายๆท่านเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังว่าไปบอกเพื่อนมาไปบอกคนในครอบครัวมาแล้ว เขารู้ทันนะเขาไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะยิ่งคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยไปบอกคนในชุมชนที่ต่างประเทศ ให้เขารู้ทันส่งคลิปผมไปให้ดูเนี่ยปรากฏคนรู้ทันมิจฉาชีพเยอะ ขึ้นก็ไม่ถูกหลอกให้ตกเป็นเหยื่อนะครับซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าดีมากๆที่ทุกคนมาช่วยกันนะครับก็อยากให้ช่วยกันแบบนี้ต่อไปนะครับขอบคุณคุณปุ้ยนะครับช่วยแชร์ช่วยอะไร นะครับก็ โอเคครับตอนนี้คืนนี้ผมน่าจะตี 3ไม่ก็ตี 4ผมประมาณตี 3ตี 4ติดกันมา 3-4 วันแล้วนะครับกลางวันผมก็จะแบบพยายามพักนะครับเพื่อให้ร่างกายไม่ป่วยไปก่อนเพราะจริงๆแล้วการที่เราจะทำงานได้ทุกวันเนี่ยเราต้องแบ่งเวลาในการพักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนกันครับก็ผมก็จะพยายามดูภารกิจถ้าวันนี้เราสามารถค้นหาผู้ประสบภัยได้สักรายหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วครับแต่ตอนนี้เราเจอร่างนะครับที่อยู่ในระบบเนี่ยประมาณ3 4 5 4 5ร่างแต่เราต้องแบบเช็คว่าเขายังมีสัญญาณชีพอยู่หรือเปล่าก็คืนนี้แหละครับน่าจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับก็ค่อยกลับไปนอนนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาดึกแล้วก็ยังเข้ามาฟังกันเยอะมากๆเลยตอนนี้800กว่าคนถือว่าเยอะมากๆนะครับก็ ยังไงใครที่มาฟังไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มาทักทายเพื่อนๆที่อยู่ในคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับใครมีอะไรขอบคุณนะครับพี่เจี๊ยบคุณลูกหมูเป็นกำลังใจคุณหญิง คุณสิน่ารักจังเลยคุณออนที่ไหนครับอยู่ที่จตุจักรครับอยู่ตรงตึกสตง30ชั้นที่ถล่มครับคือตอนนี้เราสามารถ นำร่างผู้เสียชีวิตออกจากที่เกิดเหตุได้11คนแล้วนะครับ11รายแล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยเราช่วยไปได้9รายนะครับก็ยังคงเหลือข้างในอีกประมาณ76รายนะครับซึ่งเราก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับเราตั้งไว้ว่า72ชั่วโมงเนี่ยคือตอนนี้ผ่านไปประมาณ60ชั่วโมงแล้วนะครับก็เหลืออีกไม่นานเท่าไหร่ซึ่งความหวังที่จะอยู่รอดได้เนี่ยสำหรับคนเราตั้งไว้72ชั่วโมงดังนั้นเราก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับก็จะพยายามช่วยคนออกมาให้ได้นะครับ ทักทายทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟังกันนะครับคุณปานีส่งกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับคุณออน หญิงขอบคุณนะครับพี่เอ๋ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณลุงนะครับ ทานเรียบร้อยครับที่นี่ดีมากๆครับผมว่าคนมาตั้งโรงทานคนมาตั้งอาหารเครื่องมีน้ำมีอาหารมีหลายฝ่ายมาสนับสนุนเยอะมากๆซึ่ง ผมว่าคนไทยเราดีแบบนี้แหละครับเราพร้อมที่จะช่วยเหลือกันทุกสถานการณ์ทุกวิกฤตนะครับมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือกันแต่สิ่งที่ผมแบบเนี่ยแหละมันก็เลยแบบ การที่เราเป็นตำรวจส่วนหนึ่งที่ทำไมต้องออกมาเตือนภัยทำไมต้องออกมา LIVE เพราะผมรู้สึกว่าผมก็เชื่อว่ามีคนพร้อมจะช่วยผมในการทำให้คนไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพดังนั้นผมรู้สึกว่าเนี่ยจริงๆบ้านเราข้อดีของพวกเราก็คือการที่เราช่วยเหลือกันเนี่ยแหละครับดังนั้นมีเรื่องอะไรวิกฤตอะไรก็ตามตอนนี้เรามีเหตุแผ่นดินไหวเป็นวิกฤต ใหญ่นะครับแต่มิจฉาชีพมันก็ยังไม่หมดไปดังนั้นก็ฝากทุกคนช่วยกันด้วยนะครับผมอยากให้คนไทยโดนหลอกให้น้อยที่สุดจริงๆให้คนรู้ทันมิจฉาชีพให้มากจริงๆนะครับผม LIVE ทุกวันเนี่ยพยายามไม่ขาดเลยตอนนี้ยังทำได้นะครับก็จะพยายามทำตลอดแม้ว่าจะมีภารกิจอะไรก็ตามก็จะพยายามทำเพราะว่าอยากเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้กับทุกคนว่าผมจะตั้งใจแล้วทุกคนจะได้มีกำลังใจครับในการทำในการสู้ต่อไปนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะช่วยกันนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์พอดีมีผู้บัญชานะครับกำลังเดินผ่านพี่ครับพี่บุ้งครับพี่ ครับ
ตำรวจมีอะไรเดี๋ยวพี่เอา
ได้ครับ
ข้อมูลเอาอะไรเนี่ย
ได้ครับถ้าพี่ได้ข้อมูล
แล้ว ถ้าจะใช้
ครับ
โดรนเนี่ยมันเป็นของไทยแล้วนะอี้หางเนี่ย
ครับ
พี่ไทยสารศาสตร์เนี่ยเขาซื้อหุ้นแล้วเขาร่วมทุนแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็ ขอใบอนุญาตเขาก็ได้แล้ว
ครับ เอา
จะใช้ก็บอก
ได้ครับพี่ครับเดี๋ยว
ไอเนี่ยของหนักอ่ะ
มีภารกิจเผื่อถ้าต้อง
ยกเว้นว่าฝุ่นมันเยอะอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าจะเอาบอกเลย
ครับ แต่ถ้าเราหาที่ take off ได้สามารถเหมือนต้องขนย้ายหรือมีผู้บาดเจ็บด่วนอะไรเงี้ยผมว่าเหมาะทำได้เลย
200 กว่ากิโล
ครับได้ครับ
250 กิโลไปโหลดนะ
ครับ พี่มีอะไรเรียกใช้ได้เสมอครับยัง
เออ
ลุยครับผมก็ม
เออี
พี่เป็นไอดอลครับทำงาน
เออ
สู้ครับ
ฟ้าเนี่ยฟ้า
ฟ้าก็เป็นไปทำสอบสวนก่อนครับเลยครับ
ไม่อยู่กับเรา สบายแล้ว
รอบหน้าก็อาจจะต้องหาครับพี่ครับ
ไม่ว่าเขาสลับแล้ว
ผมขออนุญาตดูตรงนี้ต่อครับพี่ครับพี่สวัสดีครับ
เออไป ต่อเลยพี่ พรุ่งนี้พี่ประชุมที่กทมนี่แหละเจอกับผู้ว่าเนี่ย
ได้ครับ เดี๋ยวถ้าพี่เอาข้อมูลอะไรเดี๋ยวให้ท็อปประสานหรือให้ฟ้าประสาน
เออเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานประสาน
ได้ครับ ได้ครับพี่ครับพี่สวัสดีครับ พี่ พี่ ครับพอดีเมื่อกี้ ผู้บังคับบัญชา เก่าเคยไปอยู่กันที่ภูเก็ตครับก็ไปลุยตอนนั้นก็ช่วงโควิดคือผมจะอยู่ช่วงไหนที่ไหนที่มีวิกฤตเนี่ย ผมจะไปอยู่ตลอดเลยคือตอนช่วงโควิดผมอยู่ที่ภูเก็ตครับตอนที่ภูเก็ตกำลังแบบว่าบูมบูมเลยผู้ติดเชื้ออันดับหนึ่งของประเทศผมก็อยู่ตรงนั้นแหละครับคือ บางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ชอบไปอยู่ในที่ที่มีวิกฤตตลอดเลยเหมือนกันนะครับก็แต่ก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราได้ทำงานนะครับที่มีอะไรที่ส่งให้เราไปอยู่บริเวณนั้นนะครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับเดี๋ยว ทักทายทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะครับ ก็ เที่ยงคืนแล้วนะครับเที่ยงคืนแล้ว เชื่อว่าภารกิจคืนนี้ผมน่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่าตี 3เหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกัน คุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับ ใครมีอะไรจะถามไหมครับเผื่อผมมีตอบคำถามให้ได้ประมาณ 3-4 คำถามก็ได้ครับก่อนที่จะปิด LIVE ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมมีสงสัยว่าใครเป็นมิจฉาชีพไหม ใครที่เจอมิจฉาชีพคุยอยู่ไม่มั่นใจส่งให้ผมได้นะครับส่งข้อความมาส่ง ลิงก์มานะครับเหงื่อหยดติ่งๆเลยครับอากาศค่อนข้างร้อนขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็ดีใจนะครับที่ทุกคนเข้ามาทักทายกันก็ นะครับมีความช่วยเหลือจากต่างประเทศมีครับตอนนี้มีแบบโอ้หลายประเทศมากอเมริกาอิสราเอลจีนนะครับ หลายประเทศครับมาติดต่อพร้อมที่อยากจะมาช่วยนะครับก็เราก็เปิดรับความช่วยเหลือจากทุกประเทศครับเพราะว่าเวลาเกิดภัยพิบัติทุกที่นะครับบ้านเราก็ส่งคนไปช่วยเหมือนกันนะครับก็ตรงนี้จะช่วยกันนะครับ สวัสดีค่ะผู้จัดแวะมาให้กำลังใจจ้าขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับจากภูเก็ตนะครับ ถ้าพี่ไทยสะดวกช่วยตอบแชทใน TikTok ได้ไหมคะได้ครับได้ ส่งมานะครับทักมาบางทีผมอะข้อความในแชทอะผมเยอะมากๆนะครับมันยาวพรืดเลยแล้ววันนี้ผมแบบมาทำที่นี่ทั้งวันผมเลยแบบไม่มีเวลาเปิดเลยนะครับก็เลยไม่ได้ตอบแชท ใครวันนี้ตอบแชทคนน้อยมากเพราะว่าอยู่ในหน้างานตอนนี้เลยแบบไม่มีโอกาสตอบแต่ยังไงเดี๋ยวผมแบบกลับไปหรือเดี๋ยวมีเวลาผมไล่ตอบให้ได้นะครับก็อยากช่วยทุกคนจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับที่ส่งมาให้นะครับ จากลาว นะครับคือลาวเนี่ยตอนนี้ระวังด้วยนะครับเพราะว่า ผมได้รับเคสผู้เสียหายจากลาวเนี่ยเยอะมากที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคือเขาหลอกทั้งคนไทยคนลาวเลยนะครับก็ฝากคนทางลาวด้วยนะครับช่วยกันแบบกดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่าให้มีที่บ้านของคุณนะครับเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตอนนี้อย่างในบ้านอย่างในประเทศไทยเนี่ยเราก็พยายามจัดการให้หมดนะครับที่เป็นแก๊งที่ไปหลอกประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันครับก็อยากให้เราช่วยเราเหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าพวกเนี้ยมันไม่ได้หลอกแค่คนไทยมันหลอกคนลาวด้วยแล้วหลายคนที่เป็นคนลาวโดนหลอกเหมือนกันนะครับเพราะว่าไทยลาวเนี่ยแบบเป็นลักษณะบ้านพี่เมืองน้องแล้วเราแบบวัฒนธรรมเราเหมือนกันครับคือมันหลอกคนไทยได้มันก็หลอกคนลาวได้ดังนั้นพยายามช่วยกดดันนะครับอย่าให้เขาหลอกคือพยายามแจ้งไปทางผู้มีอำนาจก็ได้ครับว่าอย่าให้มีเลยครับฐานที่มั่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศลาวนะครับก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าผมได้ทั้งข้อมูลว่ามีคนถูกคนลาวหลอกมีทั้งข้อมูลว่าบางคนรับสารภาพกลับใจขอโทษนะครับที่ไปทำกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นายทุนก็คือนายทุนจีนนี่แหละนะครับแล้วก็ผมก็มีการเช็ค IP ต่างๆก็ไปเจอที่ลาวเหมือนกันนะครับหลายๆเคสนะครับก็อยากให้ช่วยกันนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูล็อกอินในเฟซแล้วเช็คว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือไม่นะครับเพื่อลบของมิจไปใช่ครับคือไปดูข้อมูลถ้าใครเจอมิจฉาชีพก็ ทั้งลบทั้งกันไปเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้หน่วยค้นหาก็เริ่มเปลี่ยนผัดเปลี่ยนเวรกันแล้วนะครับอ๋อได้เวลาเที่ยงคืนพอดีก็มีเริ่มเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรมีคนแบบงานที่นี่เยอะมากๆแล้วก็สลับคอยสลับสับเปลี่ยนกันตลอดนะครับ เบรกทางน้ำและขนมบ้างนะครับขนมอาหารการกินเยอะครับที่นี่โชคดีหน่อยที่ว่าอาหารการกินมีเยอะมีทั้งเครื่องดื่มชูกำลังมีอะไรตลอดไม่งั้นก็คงร่วงไปตั้งแต่วันแรกแล้วเหมือนกันนะครับ เราเคยเจอมา6คนนะชวนให้ลงทุนแต่ไม่สนใจมันก็ด่า ผมแนะนำนะครับถ้าเรารู้ทันตอนนี้เรารู้ทันแล้วเจอมา6คนเชื่อว่ารู้ทันแล้วด่าไปเลยครับบอกไปทำอาชีพอื่นเถอะสอนไปเลยครับไม่ต้องด่าแบบไม่สุภาพก็ได้ครับด่าให้แบบเจ็บๆคือแบบ ทำแบบนี้มันบาปไม่กลัวตกนรกเหรออย่างเงี้ยพูดไปเลยครับแบบ อย่างเงี้ยได้เงินไปก็ไม่เจริญหรอกนะอะไรเงี้ยแบบด่าให้เขาเจ็บๆไปเลยครับแล้วก็เราก็บล็อกไปเลยไม่ต้องสนใจใครที่โดนมันขู่จะแฉจะประจานไม่ต้องไปกลัวนะครับผมยืนยันว่ามันทำอะไรเราไม่ได้ครับมันนั่นแหละต้องเครียดถ้ามันหลอกเราไม่ได้มันต้องเครียดไม่ใช่เราเครียดนะครับเราทำให้มันเครียดอย่าทำให้ตัวเองเครียดนะครับอย่าไปหลงเชื่อมันจนไม่กล้าทำอะไรนะครับ โอเคนะครับปล่อยเงินกู้มีสัญญาณชีพไหม นะครับ วันนี้อัปเดตมิจฉาชีพภาคสนามกันเลยทีเดียว ตามที่รับปากไว้ครับว่าจะมา LIVE ทุกวันดังนั้นก็ผมเป็นคนถ้าพูดแล้วก็อยากทำให้ได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าผมทำได้เนี่ยจะมีคนที่แบบมีกำลังใจในการแบบ โอเคเราเคยเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแล้วกำลังท้อๆอยู่ช่วยแบบดูผมก็ได้ครับว่าผมก็ไม่ท้อเหมือนกันผมก็เป็นตำรวจคนหนึ่งที่ไม่ท้อที่อยากจะช่วยทุกคนนะครับพยายามจะช่วยให้ได้มากที่สุดบางครั้งก็แบบผมก็ตอบแบบอารมณ์ไม่ดีก็มีนะครับบางคนถามผมแล้วผมแบบมีอารมณ์แบบ โอ้ลิงก์นี้มิจฉาชีพครับมีบ้างนะครับแต่ว่าก็จะพยายาม ใจเย็นๆเพราะว่าบางครั้งมันเหนื่อยจริงๆมันแบบมันตอบไม่ทันจริงๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามใจเย็นๆแล้วก็จะอธิบายทุกคนนะครับพยายามจะดูข้อมูลให้ทุกคนจริงๆนะครับ ทันเรียบร้อยแล้วนะครับ JD Central โดนแล้วค่ะเครียดไม่อยากเครียดนะคุณชบาคือเราอ่ะโอเค ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมน่าจะขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวไปทำภารกิจต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาเริ่มได้ละเที่ยงคืนครึ่งเดี๋ยวไปอยู่ต่อนะครับก็ หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์วันทำงานแล้วก็ขอให้ไปทำงานอย่างปลอดภัยทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดไลฟ์ละเพราะว่าเดี๋ยวไปทำภารกิจต่อนะครับก็มีอะไรทักทายกันนะครับส่งข้อความมาได้นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับไว้เจอกันครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับกดแชร์กด follow แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีทุกคนครับ